ครับไหนๆผมก็มาเยือนไอเฮีย สักครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องท้าดวลจุดโทษกับเชฟรัตติการเชฟเอกของผมนั่นเอง
แน่นอนครับ
ถ้างั้นพี่เข้าประจำที่ได้เลยส่วนผมจะเป็นผู้ยิงเองครับเดี๋ยวจะมาดู5ลูกจะเข้ากี่ลูกกันแน่ครับ
นะครับ ครับผม
ลูกที่หนึ่ง เนี่ยการเซฟจุดโทษจะมีวิธีลองขยับไปด้านซ้ายนิดนึงพี่ ถูกต้องอันนี้คือการเซฟลูกที่หนึ่งอย่างเงี้ยเขาขยับไปผมยิงป้าบ 1-0 แล้ว 1-0 แล้วครับเป็นไงเป็นไงมีเทคนิค ลองใหม่ คือการเซฟจุดโทษที่ดีจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับลองพี่ขยับด้านนี้ เมื่อกี้ขยับด้านนั้นแล้วพุ่งไม่ทันเราต้องขยับอีกฝั่งหนึ่งเรายิงปั๊บ 2-0 โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ถูกต้องครับนั่น 2-0 แล้วนะ
โอ้ยคนหล่อครับพี่น้อง
วันนี้ถือว่าเราได้2ลูกแล้วเราพอแล้วเดี๋ยวยิงจริงละ โอ้โห3ลูกแล้ว ยิงปั๊บโอ้ ยิงปั๊บโอ้
เป็นไงครับลูกยิงแตงโมผมเซฟได้แล้วครับ ยัง ใจ
เท่าไหร่
พลาดอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ไปนั่งเถอะพี่
นั่นนะผมว่าผมคงไม่เหมาะกับกีฬาเพศนี้ครับต้องยกให้น้องแตงโมแล้วครับ
มา
ผมเอง
ไม่รู้ไปตายที่ไหนมาเนี่ยคนใจโอ้โห เหม็นจริงๆอ่ะ
อ่ะพร้อม
ไม่เน้นแรงครับ
นี่ผมนอนลากทั้งหมดแล้วนี่ยังเตะโดนผมอีกเหรอ
น้องก็ยาวครับน้องก็ยาวครับ
เตะออกเลยครับยิงทำไมให้อย่างนี้
ไปดีกว่า
ผมเลยภูมิใจกับเชฟเอกไปทำอาหารอย่างเดิมดีแล้วครับ
แตงโม
แรงมีแค่นี้
แรงหมดแล้วครับ
ก็ผลสกอร์ออกมาแล้วครับ
ครับ
พี่แพ้ไปแพ้ดวงอ่ะแบบแพ้ดวง
ดวงไม่ดี
ครับแพ้ไป 4-1 ฮะดวงไม่ดีเลยฮะ
แต่ฝีมือนี่สูสีกัน
สูสีแล้วสูสีแล้วแพ้ 4-1 นะสกอร์ยังไงก็เป็นเรื่องของกีฬาไปแล้วกัน 4-1 เราอย่าไปคิดมากเพราะมันก็เป็นกีฬาครับแพ้ชนะ
ใช่ครับ สนุกสนุก
แพ้ชนะรู้จักให้อภัยครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญครับผมอยากจะแนะนำ
ทำไมครับ
ถุงมือเนี่ยใช้แล้ว
ครับ
อย่าให้ใครยืมครับ
เหมือนจอมยุทธ
เหมือนจอมยุทธ
ก็ไม่ให้ใครยืมกระบี่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะ จะเรียกเน่าไม่ work พี่
พอมามัน
เรียกโสโครกได้ไหมพี่
มาครับ
โอ้โหนี่ยิ่งกว่าหมาตายฮะ
อย่างนี้ผมต้องพิสูจน์ครับ
ดม
ผมต้องพิสูจน์ครับของนี้
ครับโอ้นั่นเลยครับพี่โอ้โห
แตงโมครับมันเปรี้ยวเค็มมันอ่อนไปหน่อยครับอ๋อ
พอเลยครับพี่ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันฮะขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับยังไงเรื่องฟุตบอลก็คงต้องยกให้น้องแตงโมแล้วครับผมสุดยอดจริงครับยอดครับน้องแตงโมครับ
ครับผม